ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเถอะพี่น้องนะครับ
มาหลอกผมว่างาม
วันนี้พาบ่าวลูกข้าวเหนียวมารอบังง่วงงามครับวันนี้ นะครับสำหรับผู้กำลังหางัวแม่ทองนะครับมาอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ งัวทอง4 เดือนนะครับพี่น้องนะครับ เห็นว่าทองก็พอนอกนะครับถือว่าเป็นสาย พอ ชื่อดังเลยนะครับ ผมสายสมุกกิ่งกันนะครับ พอพันธุ์ของเพิ่น ของกามปูฟาร์มครับมิสเตอร์อเมริกา779นะครับมิสเตอร์อเมริกา779นะครับเป็นลูกไส้ของสโมกกิ้งกันนะครับ สายสโมกกิ้งกันสำหรับผู้หาพอพันธุ์นะครับนี่ครับพี่น้องเบิ้งใบซะก่อนนะครับ ท้อง4 เดือนเอาเด้อครับพี่น้องท้องสองบ่ครับน้อง
ท้องสองครับพี่
ท้องที่สองนะครับท้องที่สองส่วนสูงอยู่140บวกอยู่เนาะ
140ครับประมาณ41
ลูกตัวก้อนเป็นลูกซี่ไหวเพิ่นว่าลูกแม่นี่ ขายไปราคาในหลักแสนขึ้นเนาะ
หลักแสนกว่าครับ
ตัวนี้เพิ่นก็เลยรอบนี้เพิ่นใส่ นะครับ THK 779นะครับ ท้อง4 เดือนแล้วครับพี่น้องเอาเบื้องหน้าตรงจังหน่อยเป็นลูกผสมบรามันนะครับส่วนสูงอยู่140บวก นะครับงัวอยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านท่าสองค้อนครับ
บ้านท่าสองค้อน นะครับตำบล
ตำบลท่าสองคอน
ตำบลท่าสองค้อนนะครับ
เมืองครับ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องนะครับเอาดึงยางให้เบิ้งแน่น้อง เดี๋ยวเป็นยางดึงยางให้เบิ้งนะครับ ครับพี่น้อง เอา เบิ้งหุ่นโค้งสร้างไทยเส้นหลังครับพี่น้องนะครับ ความเด่น นะครับเส้นหลังตรงนะครับเส้นหลังตรง ตำแหน่งหางก็ดีนะครับตำแหน่งหางดีเส้นหลังตรง สะดือรางก็ถือว่ากระชับดี ผลงานลูกตัวที่แล้วตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวเมียครับ
ไอตัวแม่นะครับ ผมมักตำแหน่งหางนี่นะครับ งามดีนะครับ ตัวนี้ประกันทองตรวจให้เด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปฟังราคาน้ำน้องเพิ่นนะครับเปิดร้านได้ก่อนครับน้อง
ตัวนี้เปิดไว้72ครับ
เปิดไว้72,000นะครับ72,000ราคาห้องเนาะ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้นะครับเอาเบอร์โทรติดต่อได้ครับน้อง
เดี๋ยวนะครับพี่แป๊บนึงจำ
ได้เบิ่งเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมพาเบิ้ง รอบตัวนะครับ เดี๋ยวพาเบิ้งตะหนอกพี่น้องหนอกงามๆพี่น้องหนอกง่ายเป็นหัวผูนะครับ
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรติดต่อ
094
094
279
279
4718ครับ
4718นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผม
094
094
279
279
4718ครับ
4718นะครับผมเอามาเบิ่งเด้อพี่น้องบ้านท่าสองค้อนตำบล ท่าสองค้อน นะครับอำเภอเมืองจังหวัด มหาสารคามเนาะ เอามีหลายตัวอยู่คอก็มีลูกซุปเปอร์เอกเนาะ
ลูกซุปเปอร์ครับตัวนี้
เอาเดี๋ยวให้น้องคุณพาไปเบิ่งลูกซุปเปอร์เอกก็มีนะครับเอาแม่นี่ผู้ใดมักราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
72ครับ
72,000นะครับทอง4 เดือนประกันทองนะครับทองกับ มิสเตอร์เมกา779นะครับของกามปูฟาร์มนะครับผสมวันที่6 เมษายนนะครับ2564เด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวยางไปเบิ้งลูกซุปเปอร์เอกกันตั้งได้ครับน้อง
พี่ครับพี่
เอาไปครับพี่น้องไปเบิ้งลูกซุปเปอร์เอก
หยุดคลิปแล้วก็เปิดใหม่ก็ได้
ลูกซูเปอร์เอ็ก ครับพี่น้อง
ได้6 เดือน
6 เดือนนะครับ ลูกซูเปอร์เอ็ก
แม่นครับ แม่ครับแม่เป็นสาย
ผลงานซูเปอร์เอ็ก
SK 466ครับแม่มัน
แม่เป็นสาย HK 466SK เนาะ
SK ครับพี่
SK 466นะครับ SK 466ลูกซูเปอร์เอ็กนะครับจักเดือนละครับนี่
ได้6 เดือนครับอีก20 มื้อ
6 เดือนครับอีก20 มื้อนะครับคุดเขาไป
พุดแล้วครับ
เห็ดเขาเราเลยครับพี่น้องนะครับ นี่ครับผลงานซูเปอร์เอ็กเด้อพี่น้องนะครับ เอา เปิดจองไปครับ
ยังครับพี่
ยังไม่ได้เปิดจองเนาะ
ยังครับ
สำหรับผู้มักกับมาเบิ้งตัวจริงน้องเพิ่นสกนำน้องเพิ่นสกอนเด้อพี่น้อง นะครับงามอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งถ่ายจังหน่อย นะครับจุดเด่นของถ่ายซูเปอร์เอ็ก นะครับ ถ่ายกว้างครับพี่น้อง กระดูกคอขาดีนะครับ ซูเปอร์เอ็ก ลูกตัวที่ใดเพิ่นครับนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเลยเนาะ
ครับผม
เอาแม่เป็น SK 466นะครับ อันนี้ใส่กับ ซูเปอร์เอ็กนะครับแม่สาย SK กำลังกินยาอยู่พี่น้องเห็ดเขาเรียบร้อยนะครับใส่แม่เพื่อนแม่ใด
นี่ครับแม่เพื่อนครับ
อ๋อนี่ครับแม่อยู่แท่งคอกนี่นะครับ แม่ก็145
150เลย
150เลยอยู่เนาะ
ได้ครับ
นี่ครับแม่เพิ่นนะครับ เป็นลูกผสมนะพี่น้องนะครับ เป็นลูกของ SK 466นะครับ แม่เพิ่น ลูกกินนมก็ถือว่ายังไม่ได้เต็มตาปานไหน ลูกแรกความนะครับ พี่น้องผสมอีกไปแม่
ยังครับเป็นสัตว์รอบๆนึง
เอาไปสารรอบๆนึงเนาะ
แม่นครับ
เอา งามอยู่ครับพี่น้องแม่นี่ เพิ่นให้ดึงออกมาปะดึงออกมาได้ปะ ดึงออกมาช่วยจังไหมนะครับ เดี๋ยวให้น้องเพิ่นดึงออกมาช่วยจังไหม ไปเร็วไปเร็ว
หิวหยา
<laughs> เป็นขับไทย เดี๋ยวอยู่ข้างนอกก่อนนะ เรื่องครับ ตำแหน่งแข้งขานี่ครับผลงานซูเปอร์เอกเด้อพี่น้องนะครับ ผู้ใดยังไม่ได้ลองผสมเบิ้งกับพัฒนาเบิ้งนะครับ การให้สีก็ถือว่าเด็ดอยู่นะน้องเนาะ
เด็ดครับแม่สาย SK นี่เก็บซีดีพี่
ถ่ายงามครับพี่น้อง จุดเด่นของเจ้าซูเปอร์เอกอีกอย่างหนึ่งก็คือการผู้ใดอยากปรับถ่ายง่วนะครับ ช่วงมัดกล้ามเนื้อลงมาหาขอขาตั้งงามๆครับพี่น้องขอขาหลัง นะครับ ถือว่าเป็น พอพันธุ์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้น้องเพิ่นว่าเก็บไว้ก่อนมาให้ได้เปิดราคาเนาะ
ยังครับพี่จะขอไว้ก่อน
ยานมสะก้อนขันไผมักก็จังมาเบิ่งราคาเอานะครับ อันนั้นแม่เพิ่นบ่ทันได้ผสมนะครับ
นี่ครับแม่เพิ่น
นี่ครับแม่สาย SK 466เกือบ150ครับพี่น้อง150ขึ้นเนาะ
150ด้วยพี่บัตร
วัดแล้ว150นะครับ งามงามงาม ลูกซุปเอกฝากไปครับพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ลองผสมมี เอาหงอไก่บ้านก็ลองผสมเบิ้งนะครับ เบิ้งพี่น้องให้ลูกโบด ต่างข้อหลายอีหลีนะครับ ใครอยากปรับโครงสร้างนะครับ เนื้อหนังหนังนาซายไงนะครับ ถ่ายงาม ครับขาหลัง งอๆนี่เอาซูเปอร์เอ็กไซนี่เหยียดดีนะครับพี่น้องเมืองนะครับ
ถือว่าเก็บได้ดีครับ
เก็บหลังเนาะตัวนี้
แม่นครับเก็บได้ดี
ถือว่าตอบโจทย์บ้างซูเปอร์เอ็ก
ตอบโจทย์ดีพี่ผมว่าแม่เพิ่นบันไทยจะบ่ค่อยใหญ่
อ๋อ แม่บันไทยบ่ค่อยใหญ่แต่ว่าให้ลูกออกมาบันไทยใหญ่นะครับ
ถือว่า
อันนี้กับ
รายละเอียดมันก็ถือว่าโอเคนะครับ
สัญญานมห้องอาหารนี่ออกก็นี่เนาะ
ครับพี่เพิ่งจะแยกนมได้บ่ทันได้ถึงเดือนเลยครับ
คิดว่าจะออกก็นี่
บ่ทันถึง2 อาทิตย์มั้ง
ครับพี่น้อง
เพิ่งจะเริ่มแยกๆกัน
นี่ครับ ผู้ใดสนใจก็ลองถามหมอไก่บ้านมั้งนะครับลูกซูเปอร์เอ็กค่าผสมกับตอนผสมสมัยนั้นจะบาท
2,500ครับ
2,500นะครับ2,500นะครับก็ถือว่าบ่แพงนะครับพี่น้องถ้าเทียบกับเกรดงัวลูกผสมที่ให้โครงสร้างดีขนาดนี้สำหรับ ปรับปรุงพันธุกรรมนะครับเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งแม่สุดท้ายแม่นี่ แม่สาวป่ะครับ
แม่สาวท้องแรกครับ
แม่สาวท้องแรกโอ้พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้ฝนตกครับ <laughs> ลำบากจังหน่อยมาช่วงหน้าฝนมาลูกข้าวเหนียววน แม่สาวอันนี้ก็แม่สาวท้องคือกันนะครับ
แม่แดงปอดนี่แหละ
โอ
แม่นี่เป็นลูก
้
SK 520ครับ
อันนี้ลูกสาว SK 520นะครับอ้าวแดงปอดเลย เดี๋ยว
บดแดงไปเขียว
สูง150คนละตรงๆ
เดี๋ยวพอไปทางผิดนะ ยังยางน้ำไหมล่ะ
เออมันออกไปข้างนอกมันออกข้างนอกมันออกข้างนอก
นี่มันแนวกิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันออกไปข้างนอกตั้งแจงคนนะ
เร็วครับพี่น้องเบิ้งเนื้อหนัง
ครับโอ้มักแม่นี่แหละนี่
วันนี้ทองนะครับตรวจทองเรียบร้อยแล้ว
ตัวทองเรียบร้อยนะครับทองพ่อได้อยู่นี่
ทองไอ้ที่ไหว้ครับ
ทอง CY 096นะครับลูก SK 520ทอง
ตรวจทองเรียบร้อย
CY 096ส่วนสูงเท่าไหร่
ประมาณ145บวกเลยครับ
ประมาณ145บวกพี่น้องเอาให้เบิ้ง สาวทองแรกครับพี่น้อง
โอ้ราคาบ่ตอนนี้
แดงปอดนะครับแดงบ่แดงได้แขวครับผมการันตีให้เลยแม่นี่ บ่แดงได้แขวนะครับเปิดว่าแม่นี่
แม่นี่เดี๋ยวขอรุ่นลูกเป็นแม่ลูกเลยครับ
เอาเป็น
ถ้ารอเปิดแม่ลูก
สารอเปิดแม่ลูกแต่ว่าขันไผมักอีหลีอยากได้อีหลีน้ำเพิ่นนี่
มาคุ้มเอากันเลยครับ
เอามาคุ้มเอาก็ได้มาหอดคอกรวดนะครับโทรมา ดากงามบ่มาลูกข้าวเหนียว
ดักงามดักเต็มดี
ดากเตรียมดีนะครับจักเดือนแล้วก็อายุท้อง
ประมาณ3 เดือนครับ
ประมาณ3 เดือนตัวท้องเรียบร้อยนะครับ
ท้องเรียบร้อยแล้ว
เอา โอ้งามนะครับมาเบิ่งเอาตัวจริงนะครับ ผมมาถ่ายอยู่ขอกวันนี้ฝนตกแฉะยางยากจังหน่อยนะขออภัยหลาย แต่ว่าสีดีโบดนะครับโบด ส่วนสูงอยู่145นะครับ
ที่จะผ่าบวกบวกอยู่ครับ
เอา งามครับพี่น้องมาเลิกงานฝนตกก็คิดฮอด ง่วงงามๆนะครับผ้าบาลูกข้าวเหนียวเพิ่นว่าอยากเบิ่งง่วงงามเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามด้วยพี่น้องหาเพิ่นอยากได้นะเพิ่นไปเลี้ยงก็จังติดต่อมาเบิ่ง
เอาเบอร์โทรอีกรอบนะ
เอาเบอร์โทรอีกรอบหนึงนะครับผม
เบอร์โทรเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับจำได้
เบิ่งครับหน้าตรงๆ เอาลักษณะเขาก็ออกบามันแล้วครับพี่น้องนะครับ
เบอร์โทรนะครับ
ครับ
094
094
279
279
4718ครับ
4718นะครับ อีกรอบหนึงนะครับ
094
094
279
279
4718
4718นะครับ
ครับผม
เอาขอบคุณในหลายๆครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไปซ้ำนี้ก็ได้ครับผมนะครับใครอยากผสมลูกซุปเปอร์เอกเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์หมอเอกไว้นะครับอยู่ในเขตใกล้พื้นที่ อยากได้ น้ำเชื้อซุปเปอร์เอกนะครับหรือติดต่ออยากได้หมอไปผสม เห็นผลงานน้ำคอกนี่เพิ่นได้ผลงานออกมาดีขนาดนี้แล้วก็ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับหมอเอก ซุปเปอร์เอ็กนะครับเจ้าของซุปเปอร์เอ็กของโชควาสนาฟาร์มนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ